ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง of new boy วันนี้จะพามาดู 5 สถานที่ลับในแมพ Brookhaven กันนะครับผม สถานที่แรกก็คือบ้านหลังนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ หลายคนน่าจะรู้นะครับว่าบ้านหลังนี้มีห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินนี้ หลายคนก็น่าจะรู้ตรงนี้แล้วนะครับผมว่ามีที่ลับซ่อนอยู่ตรงนี้ให้เรามากดตรงนี้เลย มันก็จะเปิดให้เรา ข้างใต้ก็จะเหมือนห้องประชุมลับนะครับผมแต่มันก็ไม่เหมือนประชุมเลย มีหนังสือให้อ่านเล่มนึงกดไม่ได้ โอเคงั้นเราไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะครับผมไป สถานที่ต่อไปนะครับอยู่ในสถานีตำรวจนะครับ ถ้าใครเล่นโลพีเนี่ยถ้าใครโดนจับไงนะครับนี่อยู่นี่ แล้วคุณเขาเฝ้าหน้าประตูไม่ให้คุณออกนะครับไม่ให้คุณออกทางนี้เลย มันจะมีท่อแล้วคุณกระโดดขึ้นไปเลย นี่อีกห้องนึงก็ได้ครับอีกห้องนึงก็อยู่เหมือนกัน นี่ กระโดดขึ้นที่เตียงนะครับผม แล้วมันก็จะออกมาตรงนี้นะครับผม นี่ นี่เลยนี่ งั้นเราไปสถานที่ถัดไปเลยนะครับผมไป สถานที่ต่อไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผมให้ทุกคนเข้ามาเลยตรงนี้ จะมีช่องเล็กๆอยู่ให้ทุกคนกระโดดขึ้นไป หรือถ้าอย่างนี้กระโดดขึ้นยากไปไปกระโดดข้างหลังได้นะครับมันมีทางเข้าอยู่ ตรงนี้เลย นี่ ให้ทุกคนกระโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นอีกทีตรงนี้ มันก็จะปีนได้นะครับตรงนี้ อย่างนี้ก็ได้ นี่ อาจจะยากหน่อยนะแต่ก็สบายเลยนี่ช่องนี้เลย มันจะเหมือนเป็นโรงพยาบาลร้างนะครับผมเข้ามาตรงนี้ นี่เลย ถ้าใครอยากมาทำหนังผีอย่างนี้ก็สามารถทำได้นี่มันเอเลี่ยนเลย โอเคนะครับผมงั้นต่อไปสถานที่ต่อไปเลยนะครับผมไป สถานที่ต่อไปนะครับจะอยู่ในแบงค์นะครับผมปกติทุกคนก็จะหยิบการ์ดตรงนี้มาปล้นใช่ไหมครับผมนี่ จะข้างบน ถึงไหมวะ เอาไม่ถึงอ่ะอัน รอกระสุนรีโหลดแป๊บนึง มาแล้ว ช่วงพูดคุยเอาไม่ต้องคุยแล้ว เนี่ยไปเลย จะปล้นแล้วหยิบเงินเลยใช่ไหมนี่เฮ้ยอาจจะมีตำรวจดักอยู่ข้างหน้าก็ได้นี่ทางนี้ปลอดภัยกว่า ไปที่ช่อง นี้เลย แล้วมันก็จะโผล่มาข้างใต้ร้านนะครับผม มันจะเป็นร้านที่มันว่างเปล่า ร้านใกล้ๆกับแบงก์ตรงนั้นอะ ใกล้ๆกันเลย งั้นไปสถานที่ต่อไปเลยนะผม อ่ะ ไม่ต้องไปไหน อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้เลย เจอคนปล้นนะตำรวจอาจจะดักอยู่ข้างบนก็ได้ ให้ทุกคนมาตรงนี้เลย กดที่โคมไฟ ทางลับก็จะเปิดออก แล้วเราก็จะอยู่กับฐานทัพลับที่สามารถดูกล้องวงจรปิดของตำรวจได้เลยนะ นี่คือแบบของตำรวจเลยนะ อ่ะ ปุ่มเลื่อนหาย ปกติจะมีปุ่มเลื่อนนะครับผม โอเค งั้นไปสถานที่ต่อไปเลยนะผม ไป ที่สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นบ้านหลังนี้ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับผม แต่ก็มานานตามพอประมาณแล้ว นี่นะทุกคน ให้ทุกคนขึ้นบันไดมาที่ชั้น2นะครับผม ไว้แอบคนก็ได้ นี่ข้างเตียง ลงไปเลย ไม่ได้มีช่องลับอยู่ โอเค มีช่องลับ โอเคตัด หรือใครจำแอบตรงนี้ก็ได้ แต่อันนี้ผมคิดเองนะครับ ผมไม่ได้ใครคิดให้ นี่ แอบในตู้นี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวแอบให้เนียนอย่าให้แขนโผล่หน่อย แค่นี้ก็เนียนละ เป็นที่แอบได้อีกที่หนึ่ง โอเค งั้นคลิปในวันนี้ขอจบกันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย